สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ กรณีของ แม่แตงโมนะครับเมื่อวานที่แถลงข่าวกับทนายเดชา แล้ววันนี้ก็แถลงข่าวอีก กับทนายเดชาอีก แล้วก็ยกเลิก ถอนทนายคนเก่าแล้วก็แต่งตั้ง ทนายคนใหม่ ก็คือทนายเดชา คุณอัจฉริยะก็ออกมาเป็นตัวแทนของคุณชัยวัฒน์ ซึ่งเป็นที่ปรึกษา คดี ที่ แม่แตงโมเอ่ยถึงว่า โกงเงินยักยอกทรัพย์กันไป คุณอัจฉริยะก็มาพูดว่าไม่เป็นความจริง แล้วก็อธิบายรายละเอียด เยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นข่าวธรรมดาข่าวพื้นๆ ข่าวเด็กๆข่าวจิ๊บจิ๊บไปเลย นะครับผม แต่ข่าวที่ผมจะพูดถึงนี้ ไม่จิ๊บเลยทีเดียว คุณชัยวัฒน์ออกมา แฉ ว่าไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปถึงไคลแม็กซ์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าจะฟ้องกับ แม่แตงโม คือให้สัมภาษณ์ต่อหน้าคือแม่ต้องแตงโมกับทนายเดชากำลังให้สัมภาษณ์อยู่ ที่ช่องไทยรัฐนี่แหละ แล้วก็มีการโฟนอินกับคุณชัยวัฒน์ เพราะว่าคุณชัยวัฒน์คงจะโกรธ ทนายเดชาบอกว่าคุณชัยวัฒน์ไม่สามารถออกมา แถลงข่าวอะไรเองได้เพราะว่าโดนคดีหนีคดีอยู่ คดีที่สน.ลุมพินีหรืออะไรเนี่ย ก็จึงให้ คุณอัจฉริยะออกมาแทนคราวนี้ครับเขาโทรมาครับ แล้วเขาก็บอกว่า คุณแม่ ติดหนี้เขา2.7 ล้าน ติดหนี้ มีหลักฐานเยอะแยะ มีหลักฐานด้วย ต้องจ่ายเขา2.7 ล้าน ถ้าไม่จ่ายมีเรื่องแน่ๆเขาก็ต้องไปดำเนินคดีตามกฎหมายน่ะ แล้วก็บอกแม่แตงโมว่าไกล่เกลี่ยได้ แม่แตงโมบอกค่ะ บอกค่ะ แล้วไงต่อ แล้วทำไมถึงมีปัญหากัน ระหว่างคุณชัยวัฒน์กับแม่แตงโม ก็คือว่ามีเหตุการณ์หนึ่ง ที่ หลังจากเสร็จสิ้นคดีก็ไปฉลองไปปาร์ตี้กันไปดื่มไวน์กันดื่มเบียร์หรือดื่มไวน์ทำนองนี้ กันเรียบร้อย แล้วปรากฏว่า แม่แตงโม จูบปากกับนายช้าง จูบปากเกลือปากประกบปากแล้วลิ้นพันกัน เอาไส้ไก่พันกันไม่รู้กี่รอบอันนี้คุณชัยวัฒน์บอกนะ จูบปากกับนายช้างนายช้างคือใครนายช้างคือบอดี้การ์ด จูบปากในร้านอาหารต่อหน้าคุณชัยวัฒน์ นี่ แล้วปรากฏว่าไปข่มขู่ บอดี้การ์ดช้างด้วยให้ไปหย่ากับเมีย และเอาใบหย่ามาให้ดูเพื่อจะได้มาอยู่กินกันที่คอนโดของแม่แตงโม อ้าว แล้วทำไมเขาไปจูบปากกับนายช้างแล้วเขามาโกรธอะไรชัยวัฒน์ล่ะ ก็คือชัยวัฒน์ ไปห้าม ชัยวัฒน์ ไปต่อว่า ก็เลยเป็นที่มาของการ ออกมาหาว่า คุณชัยวัฒน์ ยักยอกเงินของเธอไป เอาเลยสิครับแล้วยังไงอ่ะ เมื่อออกมาพูดอย่างนี้แล้วแม่แตงโมก็ไม่ปฏิเสธไม่อะไรคือยังไงอ่ะตอนนี้เราก็อยากรู้ว่าจูบปากกันจริงไหม แล้วถ้าไม่มีหลักฐานนะคุณชัยวัฒน์เอาอะไรมาพูด มีคนเห็นไหม เขาอาจจะจุ๊บจุ๊บกันธรรมดาหรือเปล่า อันนี้เสียหายนะ เสียหายจริงๆ แล้วก็นายช้างนี่ก็ยังมีเมียอยู่นะ โอ้เรื่องนี้บานปลายใหญ่โตไปแล้วครับ คือเรื่องอย่างนี้มันก็ไม่ดีกับใครเลยสักคนหนึ่งนะ โดยเฉพาะคุณแม่ ของ แตงโม จริงๆไปจูบปากใครก็คงจะไม่ต้องโดนประหารชีวิตหรอกมั้ง แสดงว่าทำมาก่อน ไอ้นั่นมันเลียนแบบหรือเปล่า ปื้มหรืออะไรปื้มกับพลอย เดอะวอยมันเลียนแบบแม่แตงโมหรือเปล่าแต่นี้แม่แตงโมเป็นคนไปจูบปากว่ะ นายช้างนี่สามารถไปแจ้งความจับแม่แตงโมได้นะ ในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ เอาจริงๆนะ เพราะเดี๋ยวนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายโดยเฉพาะผู้ชายต้องระวังตัวนะ บางทีก็มักจะโดนล่วงละเมิดทางเพศบ่อยๆนะผู้ชาย จริงนะครับผม เพราะกฎหมายมันไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชาย โอ้โหจบข่าวเลยที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยคลิปที่ผมทำมาทั้งหมดอ่ะ ผมอยากจะไปลบทิ้งเลยจริงๆ เอาจริง ผมว่าคลิปนี้ มันจะดูที่ทนายเดชาจะว่าไงเนี่ย คุณอัจฉริยะจะว่ายังไงเนี่ย โอ้ยงานนี้ผมก็ไม่ได้เข้าข้างไม่ได้เห็นด้วยกับคุณชัยวัฒน์นะที่เอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ฟัง แม้จะเป็นเรื่องจริงก็ตามเถอะ จริงๆก็น่าจะไปคุยกับแม่แตงโมก่อนนะว่าเฮ้ยถ้าไม่ออกมาให้ข่าวอย่างนี้อย่างนี้ผมจะต้องแฉนะเว้ยอะไรตรงนี้ โอ้โหนี่ไม่เลย ไม่ปาณีเลย อ่ะเดี๋ยวก็ดูตอนใจว่ามันยังเป็นยังไง ว่าแม่แตงโมจะแก้เกมยังไงจะแจ้งความจับคุณชัยวัฒน์ในข้อหาหมิ่นประมาทหรือเปล่า นะแล้วก็จูบปากจริงไม่จริงก็ต้องเอา นายช้างเนี่ยมาเป็นพยานเพราะนายช้างจะรู้ ว่าจูบปากจริงไม่จริงจูบนานขนาดไหน แล้วไปต่อกันหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า หลังจากนั้น ไปไหนกันต่อหรือเปล่า อะไรเงี้ยเราก็อยากรู้นะเราก็เสือกชอบเสือกเรื่องของชาวบ้านเขา จริงๆนะครับผม ก็คือครับผมจะบอกให้นะว่าณปัจจุบันนี้นะ คนที่มีชื่อเสียงทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวดารานักร้องนักแสดง พวกยูทูบเบอร์พวกคนที่มีชื่อเสียงออกไปให้สัมภาษณ์ออกไปพูดนู้นพูดนี้พวกนักการเมืองทั้งหลายแหละ ถ้าตัวเองไม่บริสุทธิ์จริง ตัวเองไม่ขาวสะอาดจริงตัวเองมีแผลเยอะแยะมากมายอยู่ ก็อย่าไปซ่า อย่าไปคิดจะเล่นงานใครเลย ดีที่สุดเพราะว่าบางทีมุมแมลงมันโต้กลับมาแม่งหนักแล้วเราจะรับไม่ได้ มันจะมาใส่หน้าเราหน้าเรา จะแหก จริงๆนะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่เหลือเชื่อเยอะแยะมากมายที่เราไม่รู้เพราะมันไม่ได้เป็นข่าวแต่พอมันเป็นข่าวเราก็ถึงได้รู้แต่อย่าไปฟัง อย่าไปเชื่อ 100% ฟังหูไว้หู นะครับผมเพราะมัน วันนี้อาจจะเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งกรณีของ แม่แตงโมกับบอดี้การ์ดที่ชื่อว่า ช้าง ข่าวล่ามาเร็วนะครับ หลังจากนั้น คุณแม่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ในเรื่องของคุณช้างเนี่ยแหละซึ่งเป็นบอดี้การ์ด คุณแม่ก็ยอมรับนะครับว่า คุณช้างเนี่ยอยู่คอนโดเดียวกัน แต่คอนโดมันมี2ห้อง คุณช้างอยู่ห้องหนึ่ง คุณแม่อยู่ห้องหนึ่งไม่ได้มีอะไรกัน และในวันนั้นก็ไม่ได้จูบปากกันคุณแม่บอกไม่ได้จูบ คุณชัยพัฒน์ก็พูดไปเรื่อย นะ แล้วยังไงต่อ แล้วก็บอกว่าทำไมคุณชัยวัฒน์ถึงพูดคุณแม่ก็บอกว่าคงจะหึง เพราะว่าคุณชัยวัฒน์เนี่ย ชอบคุณแม่อยู่ ก็แสดงท่าทางอาการด้วยนะ เวลาเจอคุณแม่ก็จะคุณแม่คุณแม่อย่างเงี้ยมาแตะเนื้อต้องตัวโทรศัพท์คุยกันวันละเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเลย ทีเดียวอ้าว ปรากฏว่ามันเป็นพิษรักแรงหึงกันไปซะอย่างนั้นแหละ คุณแม่ก็ถือว่าโอเคนะ ก็พูดจาแบบ ก็ไม่ปิดบังนะ แต่ก็ยังคุยกันอยู่นะ คุยกับบอดี้การ์ดช้างอยู่คุยแล้วเขาก็เป็นคนดีเขาเป็นผู้ใหญ่ ก็มีเรื่องอะไรก็ดีแล้วจ้างด้วยเงิน 20,000 บาทซึ่งมาขับรถให้แล้วก็มาเป็นเลขาคอยรับโทรศัพท์ให้ก็คุยกันอยู่ ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ แต่ก็ยังไม่ได้กันยังไม่ได้เอากันนอนคนละห้อง ก็ตกลงมันก็เป็นอย่างนี้นะครับผม โอเคตกลงมันเป็นเรื่องฉ้อโกง หรือเป็นเรื่องภายในครอบครัวเขาวะ ก็งงๆกับคุณแม่นะครับคุณแม่แตงโม ก็ถือว่า แกก็เปิดเผยดีนะครับผม โอเคสรุปก็ตามนั้นแหละนะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ ยังไงก็ตามมาซื้อหนังสือผมนะครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ราคา290 บาท ซึ่งเงินไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับเรื่องราวต่างๆรวบรวมสายมูเตลูไว้ทั้งหมดในที่นี้ติดต่อมาได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผมแล้วก็มาบูชาพระนางพระสยามด้วย นะครับ องค์นี้ปลุกเสก3วาระวาระแรกวัดราชบูรณะวาระ2วัดนางพญาวาระ3วัด ราชมณฑปนะครับราคา290 บาทเช่นกันเงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันนะครับผม ทั้งหมดนั้น ก็ ไปเข้ากองทุนโดยที่กองทุนไม่ได้รับบริจาคนะไม่เกี่ยวกันคือผมขายหนังสือได้ผมให้เช่าพระได้ก็ไปเช่ากองทุนอิสรพลเพราะว่าต้องการให้ได้เงินเยอะๆเพราะมีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะแยะมากมายอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยโฆษณา ทั้งหมดนั้นก็มีของเยอะแยะมากมายจริงๆช่วยซื้อครับเป็นของบ้านๆของคนพิษณุโลกครับ นี่ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านขอให้ท่านมีความสุขแล้วก็ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับได้ ชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้